ลองทุนเจ้าลองติดต่อหาสาขาของคุณดู
อ๋อ เดี๋ยวเข้าใจละลาย แม่ค้าเพิ่นใจดีแถมให้อีกสามมัน
เพราะว่ายังปรับอยู่
ยังบ่หายอ่ะ มันเบิดเท่าไหร่วะ
หมดอยู่ห้าแสนสิบหกพันกีบ
ห้าแสนสิบหกพัน
นั่นล่ะ
เอาได้เหล้ามาสามขวดเนาะเป็น
เป็น
เป็นเอียงก็เบนซินไม่ใช่
เบนซินสองแปดห้า
จะบ้าเบนซินน้ำน้ำมันรถ
นี่ตั้งงบตั้งงบไปล้านหนึ่ง
<laughs> บอก ล้านหนึ่งเนาะโอเค
อ่า สามคน
สามคนอ้าเขาสิเบิดเมาตายหรอบ่
ฟองหมักแตง
ฟองแตงซีตำวะ
บอกับ
ตำเนาะพี่น้องแตงที่เราซื้อมา บัวาด้านในเขาเห็นอย่างเนี้ย เห็นอย่างแม่ครัว
อบตีน
โอ้ตีน
กินเป็ด
ตีนเป็ดเนาะอ๋อเป็ดที่เราซื้อมาสองโลเนาะ สวัสดีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้นสุวรรณพล Channel นะเจ้าก็อยู่กับบ่าวอ้น คือเก่านะพี่น้องเพียงฝ่ายวันนี้เราก็มาตลาดเนาะมาซอกซื้อเป็ดแล้วก็ ซื้ออุปกรณ์ในการที่จะไป
ลองฟัง
ทำเมนูต่างๆเนาะ นี่วันนี้เราก็มีอ่านัดหมายที่จะ จัดปาร์ตี้กันนี่เลยพี่น้อง โดนๆเทื่อเนาะพี่น้องอ่า นี่ก็เราก็ล็อก ซื้อเป็ดนะพี่น้อง
เอาในระบบ
อันนี้โลเท่าไหร่ก่อน
โลสี่สิบ
โลสี่สิบเหรออ๋อ
ได้ไหมผู้ว่า
โลสี่สิบพันพี่น้องเดี๋ยวอ้นจะขึ้นเป็นเงินบาทให้ว่าถึกเท่าไหร่ ไป ใกล้เดโลเท่าไหร่
ไก่โลห้าสิบมันดูดำละกิดสิบพัน
อ๋อ อันตัวใดลูกดำนี่ป่ะ สังเกตง่ายๆคือมันเป็น
หน้ามันดำตาดำดำแม่น
อ๋อใกล้ลูกดำ
แม่น
ดำทุกภาคส่วนเนาะ
ดำจะสามลูก
สิ้นกระดำ
สิ้นกระดำ
กระดูกกระดำ
กระดูกกระดำ
อ๋อดำทุกเลย
หน้าแม่ค้ากระด
หน้าแม่ค้ากระดำ
อ่า จัดไปหนึ่งมุก ได้ขายดีอยู่อ่ะ
สามโลเนาะ
แล้วพอได้ขายอยู่วันนี้นะ
ขายดีมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ
อ๋อ
ได้สามโลก็ได้กลับไปจำ
มือพิเศษเนาะ
ก็ได้น้ำขีดเลยเดี๋ยวนี้นะ
อื มซื้อเท่าไหร่
แต่ขนาดปีใหม่เนี่ยงานกินที่ก็ยังบ่ขึ้นราคา
สามสี่สิบสองแสนซาว
ใกล้ขึ้นราคาว่ะเป็ดขึ้นราคาว่ะ
ราคาเดียวก็บ่ขึ้นราคาราคาเดียว
แม่นบ่ แม่นแม่นเท่าไหร่แสนซาว
อ๋อ
โลเท่าไหร่
สอง
ก็ขายเบิดไว้เอาไว้ลูกเลย
เออ
เอาอัน
เท่าไหร่ก็
ขายไว้ มื้อนี้นี่เอามาจากตัวเอ๊ะ
เท่าไหร่ก็ สามโลขีดหนึ่ง เท่าละซาป่ายโลซาป่ายสามสิบโล
เสาปลายสามสิบโลเนาะ
แต่ว่ามื้อมื้อนี้มื้อนี้มันมีเทศกาลการกินเนาะก็เข้าประมาณห้าสิบป่ายโล
อ๋อ กับมื้อนึงก็
ทักโลก็ว่าว่าจริงอันนี้
เฮ็ด
สามโลกับขีดหนึ่ง
เฮ็ดรายได้ได้ดีเนาะ ไม่ได้เขาก็จะเอาเป็ดสองตัวพี่น้อง
สี่แสนห้าสิบพัน
ก็ไปซุ่มแซวกันเขาจะเฮ็ดปิ้ง
แต่ถ้า ว่าเอาไส้ไปให้เลย
โอเค
ปิ้งแล้วก็อบ
ใส่น้ำบอก
ตามลำดับเนาะเมนู
ตอนปิ้งเนาะ
หน้าตอนปิ้ง
อาจจะสั้นตัวไปไก่มาไก่กับมาแม่ซื้อหันเรื่อย
เออ
ก็มาซื้อในตลอด
อืม
เออลูกค้าประ
ว่า
ชื่ออยู่แมนก็ชื่อ
จำเลยเนี่ย อ่า
แล้วอันถ้าไปตลาดไปยังไงจะกลับมา
อ่า
พักยางก็มีอยู่นี่นะ
ยังไปซื้อเหล้าซื้อยังคุณ
ไปซื้อเหล้า
เออมานะมาซื้อซอยเด้ออาจจะเลือดแปลงเด้อสั้น
อ่า
ถ้าว่ามีเหล้า
เราเครียดได้
ถ้ามี
มาซื้อซอยแล้วน่ะ
เออเดี๋ยวมาซื้อซอย
ถ้ามีเหล้านี่ซื้อตัวอยู่นี่นะ
อืม เดี๋ยวพี่น้องเนาะเขาก็ปล่อยให้กับเจ้าครัวให้พร้อมเนาะเพราะว่าเขาจะมีบริการครัวให้พร้อมแต่ว่า เขาก็จะไปตลาดก่อนไปซื้อเหล้าซื้ออย่างเนาะ กินเหล้าเลยแล้วพี่น้อง
จวดพี่น้องจวด
เขาจะไปตลาดยังก่อน
ตลาด
เอ่อ
ดงจอง
โจ
ดงจองอ่ะ
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อน
เออ เป็นน้องของตลาดดงมะคายเนาะนั่นนะเพราะว่า ตลาดดงมะคายจะง่ายกว่า เหลือจังไหนวะ
ตลาดดงจองใหญ่ก่อนเลยเดี๋ยวนี้นะ
ว่า
<laughs> ต้องไปเบิ้งเด้อบ่คือเก่าเลยเด้อ
คือเก่าเนาะ
<laughs> เออ
ตั้งแต่ไปโอ้โดนแล้วไม่ได้ไปเนาะเราไปอยู่แถบนี้เด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าตลาดดงมะคายเนี่ยมันจะมีเออดงดงจองนี่มันจะมีอย่างขายในเมนูแปลกๆหรือว่ามีอ่าสัตว์สาวาสิ่งที่แปลกๆขายบ่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง
เมื่อวานเลยเด้ไปซื้อ
ซื้ออย่าง
ตัวเฮีย
ตัวเหี้ย มึงกินเหี้ยวะเนี่ย
โอ้ อันนี้ยังก็แลน
เออสมมติว่าเบื้องหลายมันนะมันเป็นหลาย
ตัวแลนตัวแลนบ่แม่น
แลนเนาะ
อันนี้ก็เสื้อ
แลนเนาะ
แลนใหญ่
เขาขายจังไหน
โลละแสนห้า
โลละแสนห้า
อ่าพอดีโลหนึ่งเมื่อวาน
ซื้อมาจากโล ซื้อโลนึงอ่ะ
ยัดสองครับเรียบร้อย
เสียเติมเนาะ
อ่าของทำเป็นของโบเซฟเนี่ยยังอยู่
อืม นี่ละเดี๋ยวเราขับรถก่อน ขี่รถก่อน
มือมือซื้อเนี่ยไปตลาดอันร้านสมเก่าก็เห็นใคร
โอเคเนาะตอนนี้เราก็ซื้ออุปกรณ์ในการดื่ม เครื่องดื่มเนาะซื้อเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเครื่องดื่มผู้ใหญ่นี่นะ
มันเบิดเท่าไหร่วะ
มันอยู่ห้าแสนสิบหกพันกีบ
ห้าแสนสิบหกพัน
นั่นแหละ
เราได้เหล้ามาสามขวดเนาะเป็น
เป็น
เป็นอย่างก็เบนซินไม่ใช่
เบนซินสองแปดห้า
จะผ้าเบนซินน้ำน้ำมันรถ <laughs> สองเป็นห้าเนาะแล้วก็จะมี
เดี๋ยวนี้เอาโซดามา
โซดาอันนี้เป็นยี่ห้ออย่าง
ของลาวเด้อ
ของเรา
สนับสนุนคนลาวเนี่ยนะ
เออเพราะของไทยแพงโคตร
ของไทยแพงโคตร
มูลค่ารวมนะเราก็
ห้าเซนปลาย
ห้าแสนปลาย อันนี้ก็มีเป๊ปซี่อะไรก็โซดาเอาสองแพ็ค เป็นโซดาเดอะล็อกเนาะ
มื้อนี้ตั้งงบตั้งงบไปล้านหนึ่ง
ล็อก ร้านหนึ่งเนาะโอเค
อ่า สามคน
สามคนอ้าเขาชีวิตเมาตายหรอบ่ โอเคเนาะตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราออกไปอันตลาดต่อพี่น้อง เจอกันอยู่ตลาด โอเคเนาะตอนนี้เรากลับมาฮอดตลาดดงจองเนาะว่าง่ายๆดงจอง
นั่นละ เกียมจะไปซื้อของแก้มบัดนี้นะเมื่อกี้ซื้อเครื่องดื่มมาละ
ของแก้ม เครื่องดื่มพร้อมที่จะเมาแล้วเดี๋ยวเรา
พร้อมที่จะเมา
จะไปที่ของแก้มมื้อนี้เราจะ
มีเมนูอะไรปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดแล้วก็
อบเป็ดดัดแปลงแล้วก็
อบเป็ดและแป้งน่าจะ
มีอัน
ตำไม่ยังเนาะบางอย่างบางอย่าง
ตำประเภทตำตำมะฮุ่งตำหยังเนาะ นี่พี่น้องก็เป็นตลาด
ตลาดสด
ตลาดสด ครับ อันนี้จะเป็นโซนขายประเภทอ่า ผักผักมากไม้แล้วก็เป็นซีนเป็นอย่างเนาะ ทางพวกจะเป็นโซนขายเสื้อผ้าพี่น้อง ใช่ละ หัวหน้าการบัญชีต้องมานะ เดี๋ยวเราเลาะๆมึงเนาะ แม่ค้างาม ฮะ
คนเขาขายนั้นเพื่อตรงนี้นะ
ซื้อมะฮุ่งบ่ อันนี้ขายจังไหน โลห้าพันว่ะ เอาสักโลนึงบ่
อืมเอากัน
มักแตงนี่สดอยู่เลยแตงพี่น้อง มักแตงเดี๋ยวโลเท่าไหร่ โลแปดพันว่ะ เอามังหุ่งโลนึงเนาะ
อืม เอาโลหนึ่งเนาะ
พอบ่โลนึง
อ๋อ เหลือ ยาวยาวใหญ่ใหญ่ยาว
ร่างหนักหน่อยนึงเนื้อมันจะลายว่าไม่ค่างาม ลูกของแม่ค้า <laughs> เอ่ออันนั้นฮอตโลเหรอ แล้วก็เอามาแตงสักสักสองโลแบบ
อ่ะก็
เนาะ
อืม
อันนี้มันจะแก่หน่อยนึง
เหลือไหมเออ
นี่ มันจะแก่หน่อยนึง เราจะไปเฮ็ดเอ่ออหย่างวะ แกงไส้เย็นเนาะ
แม่ละ ซาน้อยนอนหนาว
เวลาเลือกเอาเบิ่งตัวใดที่มัน อ่าแบบนี้ อันนี้จะแก้เนาะเอาขาวๆอันนี้มันจะออกเทคนิค เขาจะเอาอยู่สองโลโลหนึ่ง หกอ่าโลหนึ่งแปดพัน
โลหนึ่งแปดพันสองโลสิบหกพัน
สิบหกพันขึ้นเป็นเงินเงินบาท
เงินบาทอยู่
เงินบาทที่เท่าไหร่
เอานาวห้าพันก็ได้แล้วเนาะ
ทุกมื้อนี่วะก็อยู่ประมาณ
เอาสิบพันอ่ะ
ห้าพันเลย
ห้าพันก็ได้
เอาห้าพันก็ได้ห้าพันก็ได้
โลเท่าไหร่บางหนาวราคา
เอาสองโลเลย
เท่าไหร่
อ่ายิ่งว่ะ ยังบุคมเนาะ อบ
มันต้องผู้เชี่ยวชาญเรื่องมักแตง
มักเล่นเอา มักเล่นเอามักเล่นจังไดมักเล่นเนี่ย
มักเล่นน้อยแหละตำเนี่ย
มักเล่นน้อยแซ่บ
มักเล่นคือคือมักขวบมักขวบพวง
อืมมะเขือมะเขือเขือ
เอานี่อันหนึ่งก็ได้เนาะ
อืมเอาอันหนึ่งก็ได้
ไว้กับเลือดแตงเนาะ นี่ก็ไว้เป็นพวก ก็พวกเดียวกันนั่นแหละ ผักสดบักหลายๆพี่น้อง มีหอมมีอันหอมนี่เอาเหรอ
เออแม่ค้าขายเป็ดบอกสิเจ้าเอานำแล้วเด้อ
เออ
โอ้ได้ว่ะ
เออถ้าเกิดซื้อสักห้าพัน <laughs> ไม่ค่าไข่เป็ดบอกให้เอา เป็นเท่าไหร่ ซื้อหลายว่ามีโปรโมชั่นไหมคะ
แถมได้อยู่
แถมเนาะ วันแรกแจกแถม
เอาอยู่สาขาอยู่ที่มันเผื่อขึ้นจังไดล่ะ ลองเจ้าลองติดต่อหาสาขาของคุณเบิ่งว่า
เออ เออขอบใจหลายๆ แม่ค้าเพิ่นใจดีแถมให้อีกสามมัด
เพราะว่ายังปรับอยู่คือ
ยังบ่หายว่ะ เป็นเท่าไหร่ก็ หกสิบห้าพัน
หกสิบพันก็ได้ติ
ผมว่าเอาหกสิบห้าพันเนาะพี่น้องหนักว่ะ
นัก
ได้จักโลประมาณจักโล
บ่มีแบงค์ห้าพัน
ประมาณหกเจ็ดโลแหละมักแตงก็สองโลไปแล้วมักฮุ้งโลหนึ่ง
อ่า <laughs>
ลดห้าพันก็บ่ลดให้เนาะ
อ่าขอบใจ เดี๋ยวเอาไปซื้ออย่างต่อเอา อ่านั่นมา
คุณเครื่องแหกแกงอะไรขึ้นนะเครื่องแกง
อ้าว วัดอะไร
อ่า
บ่ได้ไปเฮ็ดเสริมเงินเนาะ
โอ้โหแล้วเอาให้ก็จับเอาเลยแหละ
ใจ
เออ
ผู้สาวผู้บ่าวหลายใจเปลี่ยน
เออ เดี๋ยวเพื่อนเชียร์ให้เงินเติมบัตรโทรหา <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะไปซื้อเอ่อตีนเป็ด แน่นเหรอ เอ็น
คือมันเหนื่อยเลยเนี่ย
เอ็นตัวเป็นธงเออตีนเป็ดตัวเป็นธงต่อ
เออแต่ว่า
เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนขาย ไม่น่าเป็นอาหารทะเลเนาะ อ๋อนี่มันมีอันนั้นนะ
นี่ที่คิดเลย
มีตีนเป็ดเหรอ
นี่เป็น
ขายจังไหน
กุ้งเนาะอาหารทะเล อันนี้เป็นไส้
สองโลวะ
เอาโลนึงเลย
เอา
ทงละสองโลอ่ะ
เราเอาไปอย่างเดียวเลย
เอาอย่างละ เอาอย่างละโลเนาะแล้วก็เอาอันอื่นได้นะ
อ่า
เอาไป
ปิ้ง
นี่เนาะ
ปีกไก่มันโลเท่าไหร่
ใกล้วะ
บ่นะปีกไหน
ปีกมันโลเท่าไหร่
ปีกไหน อ่า
ทั้งปีกทั้งตีนกันสามสิบห้า
เขาซื้อของน้ำตัวโลสามห้าพัน
ว่ะ จุบุญถือกว่า
ลาเราคือคน
กินเป็ด
เอาตีมัน เอาเอาโลนึง
เอาโลนึง
ธงหนึ่งสองโลอ่ะ เอาเอาโลนึงเหรอวะ
มันเมื่อได้ทึกเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาตัวนี้เอา
เอาหกสิบเจ็ดให้จบ
คนมันหลาย
ที่เป็นเจ้าเราซีนเราปีกันนะ เอา
เอาแต่ตีนมันก็ได้
เอาตัวนี้เราแล้ว
อืมแบบนี้แล้วแล้วเรื่อง
ซีนลาย
ไอ้คนถือกล้องเนี่ยจับ
งบงบเอาตลาดวันนี้กะ อ่าห้าแสนเนาะ เนาะประเภทซีนอันนี้จะเป็นชิ้นหมูชิ้นงัว
แข่งซอยได้ สามพันก่อนลูกเดี๋ยวได้ สั่นคอบ่
เอาอย่าง
ใส่หูมูอยู่แต่บนนี้มา
ฮะ
หน้ากากหมูก็มีอ่ะหมูหมูปิ้งหมู โลโลเท่าไหร่ โลนึงสี่สิบห้าพัน
แม่เนี่ย
หน้ากากหมูที่เป็นเป็นหูหมูนะ
คือใส่
ใส่ว่างามเหรอ โอ้ มันเต็มเมื่อวานมันเหรอ
เมื่อวานนี้
ตัว
จะได้การเนี่ยนะงาม
ตัวซดเนาะ
เอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้เอานี่ก็ได้
ใส่อ่อนก็ได้นะ
ไส้อ้อนโลเท่าไหร่
หาที่
โลห้าสิบอ่ะ
ไปจักโล
ตัวนั้นสี่สิบห้านะ
เอาโลนึงก็ได้
โลนึงห้าสิบเนาะกับประมาณ เอ่อ เกือบร้อยนึงเนาะเก้าสิบเก้าสิบบาทเงินไทยประมาณนั้น พอดบอก สี่สิบ
ร้อยป่ายแล้ว
ร้อยป่ายเลยเนาะ
เรียนมันลงซี่
เออสี่ป่าย ร้อยประมาณร้อย ร้อยห้าบาทเนาะ
ห้าสิบพันไปเจ้าถุงไปหาที่ขายประเทศนี้ค่ะเอากำไรกินเอาโลหกสิบห้า
ไปขายดีอยู่บ่แต่ละมื้อ
ใจเด้อ
นี่เนาะ
เอายังได้
ไปดีไปที่
นี่ฮูมูเอานี่มันยังใหม่ๆอยู่
เนี่ย
ยัง
เดี๋ยวเขาจะเอา
อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดก็หายไปสี่สิบห้า สี่สิบห้าก็ได้ว่ะ
ฮะ
โลนึง
เนื้อนั้นห้าสิบคนนี้สี่สิบห้าไม่ไหม้เนี่ยนะมันเก่า
อันนั้นสี่สิบห้า
เออสี่สิบห้า
อันนี้สี่สิบแปด
แต่บอก เชียวตัวเลย
ตัวไม้ทั้งโลห้าสิบไม่ไหม้นี่ได้สี่สิบ
จะเอาปะ
เออเอาเลยละ
แปดให้
กินดีกว่าพี่คนกินดีกว่า กินดีกว่า
เอาหรือนะกินยังไง
ไอ้ใส่อ่อนสี่สิบ
มาหลายคน
เอาให้เด้อ
แปดราคาเดียวกันใส่อ่อน
ไล่ มึงก็หูมัน
อ่าตัดปิ้ง ตอนปิ้ง
กินเหล้ามึงไปเตรียมกันนะเพราะกันหลับมึงไป
เออ เดี๋ยวบ่บ่พอมาสิยาก
เหล้ามันจะต้องการของเกียมเนี่ย กินอะไร
เหล้าสามขวดมันคิดของแก้มมันต้อง ตัวเราไม่ได้กินปิ้งหูหมู นี่ก็จะฟักให้พร้อมแล้ว ต่อเป็นอันเรา โอเคเนาะตอนนี้เราก็ซื้อ ของแก้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเป็ด ที่เรา อ่าสั่งครัวไว้แล้วกลับไปที่ เพื่อนเนาะแล้วก็จัดปาร์ตี้กันพี่น้องไป อ่าเราไปตลาดซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ซื้อของแก้ม
ร้านหนึ่งยังเหลือห้าสิบพันเด้อ
เหลือแต่ห้าสิบพันเนาะงบของมื้อนี้เนาะหนึ่งล้าน
ยังยังทานอีกเออทานสิบพัน
ผ่านสิบพันหักออกสิบพันเหลือสี่สิบ
อืม
อ่า
พออยู่พอสิบพัน
น้ำก้อน <laughs> ยังต้องเอาน้ำก้อนนี่
เออ น้ำก้อนประมาณสามพันน่าจะพออยู่
อืม
เดี๋ยวไปซื้อทานจากสามพันมาซะ
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะในยุคที่อ่าเหล้าแพงเนาะ <laughs> เออเราก็ได้กินของแพงๆเนาะพี่น้องก็เป็นผลดีเนาะจากที่เรากินของราคาถูกอะ
ในยุคที่ทุกอย่างมันแพง อ๋อไอ้
ปัจจุบันก็ต้องได้กินแบบ
ที่เจ็บปีรถอยู่ใส่ปะ
อ่า ของแพงๆที่เนาะ
อยู่นี้เลยทางนั้น
พี่น้องสิละ เดี๋ยวเราก็ไปเอาเป็ดแล้วก็ก็ไปที่เฮือนเนาะเพื่อจะเฮ็ดเมนูต่างๆนะ
เดี๋ยวให้เสี่ยงกัน ธรรมชาติมันสวย
โอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วตอนนี้เราก็เริ่มเปิดซากแบบ
โอ้มือนั้นพอไอ้ความจะโม่ ขึ้นไปหินเทิบนี่ หินเทิบ
อ่าเครื่องดื่มก่อนเนาะพี่น้องของแก้มก็ยังบ่ทันมีเทื่อเด้
ภาษาเพื่อลาดเรือ อุ้ยนี่
อันนี้เนาะ
แต่อันภาษาลาวก็ว่า สาวน้อยนอนนะ
นี่เนาะเราก็เริ่มไปแล้ว
ผู้ที่เฮ็ดร้าน
แก้วนี้ก็ชิมเบิดแล้วพี่น้อง
ไม่มันยักมัน
นี่เนาะ
บอกแม่เนี่ยหนังเฮ้ยจะเป็นยัง
มีแต่โมโคเนาะเป็นยังไงมันเข้าซะ
ม่วนม่วนเพียวเพียว
ม่วนเนาะ เพียวๆอ่ะ
เพียวเพียวสองแปดห้า ไอ้ตู้กับมาคือกันได้เพลงนี้นะ
ส่งไปหน้าแล้ว
เพลงลาวเนี่ยเขามากัน
นี่เนาะก็มีแต่บรรดาหมู่คู่คนที่ฮักแพงกันเนาะที่มากินเหล้าน้ำมื้อนี้มื้อนี้ก็
เวลาเขาบอกเมาเขาฟังแบบ
เมนูเฮาก็ ตอนนี้แม่ครัวก็เอ๊ะหยังก็อันนี้
ฟองมักแตง
ฟองแตงสิตำเหรอ
บอกับ
ตำเนาะเนาะแตงที่เราซื้อมา บัวาด้านในเขาเห็นอย่างไง เห็นอย่างแม่ครัว
อบตีน
อบตีน
ตีนเป็ด
ตีนเป็ดเนาะอ๋อเต็ดที่เราซื้อมาสองโลเนาะ แบบต้มมันเปื่อยมันบอก กับแก้มเนาะอ๋อกับแก้มพวกขี้เมาเนาะอันนี้จะเป็นแบบ เอ่อคั่วใช้ใช้เลือดเลือดแปลงเลยพี่น้อง อันนี้ว่าไม่ยัง
ปิ้ง
ปิ้งอ่ะ
กับเป็ดเป็ดกับหูหมู
หั่นมานิดนึง หูหมูปอหูปังใหญ่กับบุตัดเอาอ่ะ
บ่บ่ตัด
บุตัดอะไรแบบนั้นเหรอบุต้มก่อนเหรอ
เขาต้มและเด้
ต้มเหรอต้มแล้วน้ำนึงเนาะ อ่าเพราะว่าเป็นอย่างเขาต้องต้มเพราะว่าบ่ต้มมันจะบ่สุก สุกมันก็จะบ่สุกเบิดถ้าเอาไปต้มมัน สุกในจักหน่อยเนาะปล่อยไปปิ้งมันจะมีรสชาติที่แบบว่า แซ่บ นี่เราพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ปิ้งปิ้งเป็ดเนาะอันนี้เป็นปิ้งเป็ด หมู ปิ้งหัวหมูพี่น้องเสียงเพลงกันมาแล้ว บรรยากาศมันโคตรได้ แบบดีเลยอ่ะเอาเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เดี๋ยวเพียว
เดี๋ยวเพียวเบิร์ด ขอเล่าตัวดิ
เหล้าไม่น้ำละ
เหมือนเนี่ย เหล้ามังนาวนี่เนาะคล้ายๆซานมอ่ะนะ ตั้งแต่แต่ละคนก็เริ่มเริ่มอันนั้นแล้วนะเริ่มตกกันเลยนะ อันนี้เราซื้อมาสามกลมเนาะตอนนี้ก็ น่าจะ เกือบหมดกลมนึงแล้วล่ะ อันนี้เมนูอย่าง
สาวน้อยนอนจาน
เออ ไม่ได้นอนนานเนาะ แซ่บไหมเนาะกินเหล้ากินเมาแล้วกินอย่างกระแซ่บเนาะ
ยอด
นี่เราพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็เห็ดเลือดแปลงเรียบร้อยแล้วโดยเซฟเป๊ปซี่กินเลยหมดเลย
กินเลยกินเลยประเด็นนะ
เนาะ
เราบ่พิษร้ายเอาใจตากล้อง
เออ เพชรไรอันนั้นยากกูอีกนี่อันนี้เป็นผักกับเนาะ
ปีป่ายสองปีมันเนาะ
เนี่ยเจ้าเรากินเหล้าเมาแล้วก็
นี่
กินเหล้าก็ซื้
กำลังได้ที่
ให้เราเซ็น
เอาซื้อตอนนั้นจะสามสิบหนึ่ง
ห้าล้าน
เราบ้าเดี๋ยว
ที่ที่ปีหนึ่งอนุท้าหลาน
อีกจานเนี่ยเอามาเลย
เอาผู้หญิง
อ๋อของผู้หญิงเหรอของกินจานเดียวอ่ะ
ใส่ผู้หญิงใส่ได้มั้ยนะ
บนนั่งนำกันวะสาว
อยู่ยูหานเขาขายไปยูหานคนนี้แพง
โอ้อันนี้กับเป็ด สุกแล้วเนาะนี่เนาะ
อ่ะอ่ะอันนี้ไปสองอันนี้
สองอันเนี่ย
เอาไว้นี่ไว้นี่แบบ
ปิ้งเป็ดพี่น้อง
กับอันหนึ่งดูมันขมว่ะ
นี่
ขายน้ำกับไปซื้อ
เงินบาทเนาะอ่าขั้นว่าเจ็ดหมื่นเทียบเงินบาทเดี๋ยวนี้ก็นักเติบเลยเนาะเทียบเงินกีบเนี่ย
เทียบเงินกีบเทียบเงิน
เป็ด
เทียบตอนตัวเองซื้อไปเทียบตอนปัจจุบันเนาะ
เทียบเงินบาทกับ
แต่เทียบเงินกีบมันจำกันทั้งหมดเนาะว่ะ
บ่วง
ประมาณ
บ่วงเหรอเด็
สิบล้านนี่แหละ
ดึกๆกัน
ประมาณ
ห้าล้านแล้ว
แปดสามแปดสามล้าน
ว่าไม่ได้รุ่นนี้ถ้าเอาเท่า
กำลังจะซื้อรถอีกพี่น้องจะได้ล้างรถอีกแล้ว
สามแปดสามเก้าเขาก็บอกว่ามัน
ว่าให้ซื้อรถ
มู่คู่กันเด็
นี่
มีรถขี่แล้ว
ลองมา
จะเรากินเดี๋ยวเราขายดอกจะเราเมา
ได้
เดี๋ยวก็จับโอ้จำ
แล้วเนาะ ใครก็อันสาวสาวน้อยหนาไหมหรอ
โอ้ข้างเลยนี่
อืม มีข้าวคั่วมีอย่าง
บ่บ่บ่เต็ม
ผัก
เอาเซ็ตเราสะอาดเราเอาเลยนะนี่นะอยู่บนนาไปน้ำมันเลยเนาะ
เอาเข้ามาแล้วเอาเข้ามางับรถผักสุดๆแล้ว
เอาเข้ามา
เอาเข้าใส่จานวิดีโอจานใส่เข้า
เอาบ่วงให้นะอาจารย์ห้องบอ
บอแล้วบอแล้ว
นี่ก็ได้
ลืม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 
กินแล้วเราก็ยัดใส่ถุงส่งไว้ บัตรเมียนกินแล้วก็โทษออกมา ตักกิน
กินกินแบบอย่างเขาอะไรอย่าง
โอ้ได้ไปที่ไปเบิ้งบ่
เอ้า
ได้ไปที่ไปเบิ้งเนี่ยตอนเหลือ
โอ้ยกูกำลังจะซักมาค่อยลืมค่อยลืม
ครูแน่
ไม่อย่างที่ประจานที่หานี่ซุกน้อยนะ กินโฆษณาไปพอ
นี่โฆษณาประจานเลย
เขาจะคั่วใหม่เลย
เอาโทรศัพท์จะออกดู
นี่พี่น้อง
เขาคั่วไม่ตีเขาก็ยอมให้
เดี๋ยวเขาจะลองเมื่ออัน
สองตัวก็แสนห้าก็ใหญ่ตัวเลย
แข็งดีขนาด
แบบจริงแบบทิมทิมบอก
เอาไปไปไปเนาะ
นี่เฮ็ดเลือด
บุคคลว่ายาเละยาเละ
ทุกคนอย่างว่าเขาอย่างไอ้ตัว
ว่ายาแล้วยาแล้วยาแล้ว
บ่ยาแล้วบ่ยาแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่ยาแล้วเนี่ยได้แล้ว
บักเลยเอาอันจิ้มมูแบบอันวางอยู่อันตลาดลาวอย่างสั่งให้มันไปบนโต๊ะไปมันบนโต๊ะไป
เจ้าดีว่าประเด็ดเอาฝนตกพุ่นตลาดลาวพุ่นได้เอ๊ะวะ
เงินว่าเป็ดหนึ่งเป็นเซนมันสู่ทิมละล้าน
ช่วงนี้เนาะ บ่ได้เลยเนาะ
เงินบาทก็ขึ้นอีกครั้ง <laughs> อยากเงินล้านหนึ่งก็ได้แต่เป็ดสองตัวกับแนวกินซัมนี่เลย <laughs> นี่ยัง
ยุคนี้ต้องเข้าใจกันนะ
เราสามกลม
จ้างพี่คนไหนกินเอาเอาเข้าทางนั้นกินข้าว
ไม่บ่
ก็มีเวลาคือคนอื่นนะแบบกินอยากกินเหล้ากับเมียกินเมียกินอย่างก็เห็น
เอาคือบ่ให้
พามันเที่ยวไปทางหลังเลย
คือบ่ให้บีบีเอาสั่น
มันกินข้าวมันกินนี่
เขาตกไปแล้วไปคุณ
ครับครับ
จังใดก็ฮักคือเก่า
เป็นยังไงแซ่บอยู่เหรอ
เรื่องอยู่
อะไร
จังใดก็ฮักไดมอนด์คือเก่า
โอ้ยไอ้ตูนี่ก็บ่ได้เลย
บ่ฮักใครบ่ได้แล้ว
เลื่อนมาทางนี้พอดี
ฮักเหรอ
คนกินก็
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ
เลือด
คนที่เฮ็ด
ต้องเลือดทั้งปี
คนที่เฮ็ดกินก็ซอกกินเองเด้อ
เออ เฮ็ดเองกินเองเด้อ
บ่ให้แล้วกันจะกินแจ้ว
เดี๋ยวอันเกลียดแล้วก็บ่เฮ็ดให้แล้ว
ตีนไส้อันนั้นลง
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดให้กับเจ้าพิษพิษใจได้วันหนึ่งก็บ่เสิร์ฟอยู่นี่แหละ
วงอันวงเล้าวงเบียร์นี่ควายเป็นตู้ก็หมดแล้ว
อืมเอาอย่างมาก็ว่า
อันนี้มีคนมาให้มามาใส่มาใส่มาใส่ก็หมดเลย
อืม
มื้อนี้กินเหล้าได้บ่แม่น บ่แม่นเบียร์
เมาเหล้าเลยนะคนเดียว
ของแก้มมาเขาได้
เกี่ยงเอาฮะ
เมาเหล้านี่เมาโง่บูสติเด้อ บ่คือเบียร์มีสติแม่มันบ่มาทำงานแล้ว
แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้กับมีเพียงนั้นเนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าว่าบ่โอสิพาไปเห็นอย่างพาไปเมาเองบ่หรือว่าพาไปสถานที่ท่องเที่ยวในลาวบ่หรือจังไหนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ่เป็นหยังดอกมันเมามันขาดไพ่โต